ไอ้ความวิตกกังวลเนี่ยบางทีมันเป็นมากกว่าโรคอะค่ะ
อืม
คือเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะก็ไปตรวจร่างกายประจำปีค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
ปรากฏว่า เป็นคนที่ไม่เคยทานยาอะไรเลยนะคะนอกจากบางทียาสมุนไพรไทยให้เรอให้อะไรธรรมดาเนี่ยค่ะไล่ลม
ฮะ ครับ
ปรากฏว่าพอตรวจเสร็จคุณหมอเนี่ยก็ทำหน้าซีเรียสมากแกก็บอก
อืม
ไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมากก็นึกถึงอาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นมานะคะเพราะเคยพบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนำมาเลยว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
อาจารย์บอกก็กินไอ้บิมเนี่ยแหละ
อ่า
อาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าอุ้ม
อืมอืมอืม
กินไปเลยเนี่ย มื้อละ2 เม็ด
ครับ
นะคะวันหนึ่งก็เป็น6 เม็ดเราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พิเชษฐ์
อืม ครับ
แกไม่มีทางมาหลอกเราก็จะมาหลอกเราทำไมแล้วก็แกมีแต่ความหวังดีกับเรานะคะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอครบ3 เดือนก็ทานไปอีกเดือนหนึ่งนะ
อืม
พอทานไปอีกเดือนหนึ่งโอ้ยมีความมั่นใจว่า คราวนี้ถึงไหนถึงกันพอคุณหมอตรวจโอ้ยใจนี่เต้นตึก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 นะ พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตราซาวด์ที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่า
อืม
นี่คุณมาทำไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อืมอืม
โอ้ยยังกับเสียงสวรรค์แต่ทำไมต้องดุขนาดนั้น
<laughs>
กลัวมากเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วคือมันดีใจอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ
อืมอืม
ทำไม Operation BIM ถึงจัดการได้ Operation BIM ไปเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแข็งแรง เพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดขาวไปขจัดได้หมดเลยพวกนี้นะคะ
อ๋อ
รวมทั้งเนื้องอกด้วย พวกนี้มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ร่างกายต้องการ เพราะฉะนั้นร่างกายมีปฏิกิริยาต่อต้านเลยทันที ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มความแข็งแรงเม็ดเลือดขาว แล้วก็ไปจัดการกับพวกนี้ได้หมดนะคะคุณบุ๋มโชคดีมากค่ะ
<laughs> ครับ